แล้วก็เป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวว่ะที่หลายคนเนี่ยรอคอย GNiUS ให้รีวิวอยู่นะครับเนี่ยคริสเตียนวิเอรี่ร่างใหม่ล่าสุดว่ะบอกตรงว่าตัวเนี่ยหลายคนแม่งขอให้ผมทำคลิปรีวิวจัดคุณผู้ชมผมไปอ่านคอมเมนต์มาเมื่อไหร่พี่จะทำคลิปรีวิวครับผมอยากรู้สูตรสไตล์การอัพของ GNiUS ว่า วิเอรี่ร่างเนี่ยควรอัพยังไงนะฮะผมคิดมาอย่างดีแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากด้วยซ้ำนะสูตรสไตล์การอัพนี้และผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะอัพแบบนี้ไปแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสูตรสไตล์การอัพเนี่ยมันเหมาะสมสำหรับคริสเตียน วิเอรี่ร่างนี้มากที่สุดนะฮะนั่นก็คือ auto นะคุณผู้ชมบอกตรงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับร่างนี้อัพ auto เท่านั้นเหมาะที่สุดผมคิดมาอย่างดีแล้วจริงๆนะแล้วที่บูธเนี่ยแนะนำว่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก striker นะคุณผู้ชมใครไม่ใส่ก็แนะนำให้ใส่นะส่วน GNiUS ขอเก็บไว้ดีกว่าคุณผู้ชมมันเปลืองแล้วมันหายากมากๆนะครับเนี่ยถ้าใส่ striker เนี่ยจากหนึ่งร้อยห้าเห็นปะมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยหก อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วดูครับพลังโอ้โหบอกตรงว่า auto เนี่ยก็มีดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมบางตัวเนี่ย auto ก็ไม่ดีแต่บางตัวเนี่ยก็ auto เนี่ยเหมาะที่สุดสำหรับเขาอย่างเช่นคริสเตียน วิเอรี่ร่างนี้นั่นเองนะครับเนี่ยแล้วดูสไตล์การเล่น goal poacher อ่ะคุณผู้ชมถนัดเท้าซ้ายนะครับเนี่ยไม่ใช่เท้าขวานะฮะ goal poacher แบบนี้แหละผมชอบหน้าเป้าธรรมชาติเว้ยโอ้โหเกมรุกเก้าสิบสีเขียวเข้มพอดีเป๊ะเห็นปะถ้าไม่อัพแบบนี้มันจะเก้าสิบสวยๆไหมคุณผู้ชมสุดจัดแต่การควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยพอใช้ได้ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคุณผู้ชมแปดสิบสอง เก้าสิบเอ็ดแล้วก็แปดสิบเจ็ดมีแค่เก้าสิบสีเขียวเข้มเนี่ยอันเดียวเองนะครับเนี่ยนั่นก็คือ dribbling นะคุณผู้ชมก็ถือว่าพอใช้ได้เนี่ยแต่ดูการส่ง อันนี้สีแดงเลยนะครับเนี่ย แต่ยังไงเราไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจคุณผู้ชมเขาเล่นกองหน้าไม่ได้เล่นกองกลางนะครับเนี่ยดูการจบสกอร์คุณสมบัติหลักมันเก้าสิบสี่สีเขียวเข้มอ่ะคมครับผมยิงธรรมดาก็คมแต่ลูก curve เนี่ยก็ถือว่ายังคมอยู่แต่ยังไม่กลายเป็นเก้าสิบสีเขียวเข้มนะครับเนี่ยเกี่ยวกับการปั่นคุณผู้ชมแค่แปดสิบเจ็ดว่ะก็ถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะฮะแต่ speed ดู speed กับ speed ต้นนะกับ auto มาเพื่อ patch นี้โดยเฉพาะ เก้าสิบสี่ กับ เก้าสิบสาม นะคุณผู้ชมบอกตรงว่ากองหน้าปัจจุบันเนี่ยมันให้ความสำคัญกับ speed กับ speed ต้นมากๆเลยนะครับเนี่ย kicking power ก็ดีด้วย เก้าสิบหก หลอดม่วงก็คม ปั่นก็ดีหลอดม่วงแม่งดีกว่านะคุณผู้ชมมี blitz curler ก็จริงเว้ยแต่แนะนำให้ยิงหลอดม่วงดีกว่านะครับผมเพราะว่ามัน เก้าสิบหก สีเขียวเข้มเลยนะครับเนี่ยแล้วสะใจด้วยแค่นั้นแหละมันอาจแบบจะบิดไม่ดีหรือเปล่าหรือยังไงมันก็อยู่ที่จังหวะและโอกาสในขณะนั้นว่าช็อตนั้นเหลี่ยมมันควรบิดหรือว่าควรยิงหลังตีนแบบหลอดม่วงดีนะครับเนี่ยแต่ลูกจ้ำเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้มากเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมความแข็งแกร่งก็อุ้ยตัวเกมให้ความแข็งแกร่งมา เก้าสิ สิบสี่ โอ้แบบนี้ก็ปะทะกองหลังมันเลยสิครับเนี่ย balance ก็พอใช้ได้แล้ว stamina แม่ง แปดสิบสอง เห็นสีเขียวแบบนี้นะคุณผู้ชมผมอยากจะบอกว่ามันไม่อึดเลยนะครับผมเผลอๆเนี่ยครึ่งแรกก็ต้องเปลี่ยนแบบครึ่งหลังก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะแปดสิบสองนี่ถือว่าน้อยนะแปดสิบห้าก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะคุณผู้ชมมันต้องแบบแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด บวกอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าเก้าสิบสีเขียวเข้มบวกมันถึงจะดีนะแต่มันก็ปกติแหละคุณผู้ชมส่วนมากกองหน้าเนี่ยต่อให้มันจะเป็นแปดสิบแปด แปดสิบเก้าหรือว่าเก้าสิบเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยมันก็ต้องแก้เกมเปลี่ยนตัวอยู่ดีนะครับผมเรามาดู skill กันนะครับเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่าไม่มี double touch ว่ะคุณผู้ชม แนะนำให้เสริมนะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมจีเนียสไม่เสริมเอาตรงนะคุณผู้ชมมันเก่งนะฮะแต่ผมมีนักเตะที่เก่งกว่าไงคุณผู้ชมผมก็เลยไม่ได้ใส่ที่ boost แล้วก็ไม่ได้ใส่ skill ให้วิเอรี่เลยนะครับเนี่ยถามว่าเก่งไหมเก่งแต่ผมมันมีตัวที่เก่งกว่า ผมไม่อยากเปลือง skill กับที่ boost มันหายากนะครับเนี่ยแต่ถ้าคนดูเนี่ยยังไม่มีแบบกองหน้าเก่งๆก็สามารถเอาเขาเป็นชุดหลักได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดู skill ดิตัวเกมให้มาดีจัด บิด curler long range curler rising shot โอ้โห long range shooting skill การยิงมันเยอะจัด first time shot แล้วก็ phenomenal finishing ด้วยนะครับเนี่ย outside ก็มีโอ้โหแต่แนะนำให้เสริมเกี่ยวกับ skill เล่นท่านะคุณผู้ชม double touch sole control fighting spirit นะครับผม one touch pass นะฮะแนะนำให้เสริมนะครับผมยังไงก็รอดูนะครับผมจีเนียต่อให้ไม่ได้ใส่ skill ด้วยแล้วก็ไม่ได้ใส่ที่ boost ด้วยนะครับเนี่ยแต่ใส่สูตรสไตล์การอัพของผมที่คิดมาอย่างดีอ่ะคุณผู้ชมรอดูว่าเขาจะสามารถแบก rank แบกเกมดิวิชั่นหนึ่งในเกมนี้ผมชนะไปได้หรือเปล่านะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาครับผมเกมนี้เราได้เป็นเจ้าบ้านซะด้วยว่ะคุณผู้ชมรอดูนะครับว่าสูตรสไตล์การอัพของผมเนี่ยคริสเตียนวิเอรี่ในการไต่ในครั้งนี้จะได้หรือเปล่าแต่ขอกินลูกเปิดก่อนไม่ไหวแล้วซัดไปก่อนก็แล้วกันครับผม ประธานเป้นับหนึ่งนะคุณผู้ชมมันไต่ rank นะถ้ามีโอกาสตัวไหนยิงก็ขอซัดไปก่อนก็แล้วกันทุกครั้งที่มีโอกาสและดูท่าดีใจ ท่าดีใจอะไรครับเนี่ย โอ้โห เอาแล้วฝ่ายตรงข้ามโดนเกียร์ลูกเปิดผมเชื่อว่าเมื่อคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยคนน่าจะเอาไปใช้กันเยอะนะครับเนี่ยก็ลองเอาไปฝึกฝนดูนะคุณผู้ชมมันตึงมากนะสำหรับการเกียร์ลูกเปิดนะฮะ เอาเอาแล้วได้บุกอีกแล้วว่ะคุณผู้ชม แล้วปาดให้คริสเตียนวิเอรี่อุ้ย แซงดีแบบนี้อุ้ยต้องบิดโชว์ว่ะคุณผู้ชมบิสคาร์เดอร์โอ้โหปัดได้ไง เกือบโดนนับสองนะครับผมสำหรับฝ่ายตรงข้ามอ้าวปาดใจมาแบบนี้ก็หวาน นิดเดียว เอา
Respuesta heroica del arquero.
ฝ่ายตรงข้ามมันจ่ายแปลกๆว่ะคุณผู้ชม แล้ว ซัดโอ้โห ไม่ได้ว่ะเสียดายแม่งไม่มี double touch คือถ้ามี double touch เมื่อกี้คือได้ดับแล้วปั่นแน่คุณผู้ชมผมแนะนำให้ใส่ดับนะฮะที่ผมไม่ใส่เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ชุดหลักผมผมก็เลยเสียดาย skill นะเอาแต่ใช่ว่ามันจะไม่เก่งดูดูฟิสคาร์เดอร์ครับผมสองประตูต่อศูนย์ฮะวิเอรี่ผม นับหนึ่งแล้วครับผมแค่นั้นแหละ โอ้ดูไปตรงข้ามให้ดูภาพช้าด้วยเอา กูก็คิดว่ามึงจะให้ดูภาพช้าพวก โอ้โหสองศูนย์แล้วว่ะยังไงเนี่ยฝ่ายตรงข้าม อุ้ยอ้าวได้แล้วได้อีกแล้วอุ้ย
Recuperaron la pelota y salieron con velocidad y decisión.
นายเป็นอะไรครับเนี่ยย้ำ นะนี่การไต่แรงนะฮะ
Se estira la diferencia, dos a cero es el marcador.
โอ้ ย มาดิฟารันสไลด์โอ้ยอย่าโอ้ชนเสาว่ะ
Estos últimos minutos han sido
Palo, el arquero
โทษทีครับพอดีว่าจีเนียสมีดวงอ่ะแค่นั้นแหละ
pero no puede patear al arco.
วิ่งหน่อย วิ่งหน่อย นี่แหละช็อตนี้วนก่อนหนึ่งสเต็ปวนแล้วเบสคาเรโอ้โหมันยังโค้งไม่พอว่ะโหบอกตรงว่า โอกาสการยิงในครึ่งแรกเราเยอะจัดเอาง่ายๆนะสามสิบสามนาทีเนี่ยคือผมก็นำจัดอะแค่นั้นแหละหกสู้ได้ไหม
Magnífica pegada.
อ้าวหกสู้ได้เฮ้ยทำไมเกมนี้บอทเราเล่นดีจังวะคุณผู้ชมเกมล็อกมาดิ โอ้โหบอทเล่นดีจัด ปัดไป
Filtra la carrera.
นี่ขอลองลูกหัว
Gullit.
เทิร์นมา ประทัน
Estuvo a centímetros de conectar.
ขอลองลูกหัวหน่อยได้ไหมคริสเตียนเบียรี่ในหกดีไหมเนี่ยพวก ไปขอลองลูกหัวหน่อย ขอลองลูก
Tiene mucho espacio, puede ser peligroso.
คารอนกูกำลังจะเปิดหลอดม่วงเลยฮัลโหล เอ้า
Cómo se complicó.
หยอดไปเรียบร้อยนับสอง มึงเปิดอะไรของมึงเนี่ยบอทคือบอทมึงจะไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหมมึงเห็นคนเล่นไม่ตั้งใจเล่นใช่ไหมมึงก็เลยแบบ
Gana la pelota con oficio.
ไม่ตั้งใจเล่นด้วยเหมือนคนเล่นนะพวก โอ้โหดูครับยังไม่ได้นอนครับผมนับสองในครึ่งแรกต้องรอดูครึ่งหลังนะครับว่าคริสเตียนวิเอรี่เนี่ยจะยิงได้อีกหรือเปล่าในเกมนี้นะเฮ้ยผมลืมดูว่ะคุณผู้ชมเกมนี้ไทยลีกเจอกันนะครับเนี่ย <laughs> เล่นจนจะจบเกมกูกำลังดูทีมฝ่ายตรงข้ามเอ้าใช้เมืองทองเหรอครับเนี่ย
Esto
โอ้โหราชลีเจอเมืองทองว่ะคุณผู้ชม กำลังเห็นจริงนะฮะหลอดม่วงไปให้วีเอรี่ หกสู้ได้ไหม
Adelante.
อ้าวหกสู้ได้ซะด้วย
Corta el balón y frena el avance.
แต่ ไม่ได้วะ
Correctísimo.
ยังไงเมืองทองจะสวนจะสวนก็โดน
Perfecto. Aprovechan
เพชรอุ้ยแต่ยังไงโอ้โหนี่ไงสองลุมหนึ่งแค่นั้นแหละ
bien el espacio por ahí.
แต่เรามาปาดมาไม่ดีว่ะนายช่วยตีเสมอแบบช่วยตีตื้นมาได้ปะเราอยากตั้งใจเล่นว่ะพวก <laughs> เราติดเล่นจัดเนี่ยมันแบบมันชิวอ่ะคุณผู้ชมปาดให้วีเอรี่ไปสปินสปินหนีไป วนเข้ากลางโอเคเมสซี่ดับแทนปั่นแทนโอ้โหประตูแม่งยังปัดอยู่ว่ะ
Muy buena reacción del arquero. Hizo justo lo que tenía que hacer.
ตัดบอลยาวนี้สไลด์ สไลด์สไลด์แม่ง สไลด์อือ สไลด์ อือ <laughs> กระโดดได้อยู่ว่ะวิเดียมมันไวจัดแล้วสไลด์โอเคมึงช่วยตีเสมอมาตามที่ต้องการพอดีเลยว่ะสองหนึ่งคุณผู้ชมดูครับผมผมสไลด์เป็นว่าเล่นฮะแล้วดอกนี้แม่งเสือกดูภาพช้าเอ้า กู อุตส่าห์จะให้ดูภาพช้าแม่งกดข้ามเฉย โอ้โห มาคุณผู้ชมได้เวลาตั้งใจเล่นนะครับผมตึงอีกครั้งเกมกลับมาเดือดอีกครั้ง
Se metió dentro del área con una gran corrida y después fue puro olfato de gol.
แต่อุ้ยกับโดนเกมลูกเปิด นะครับเนี่ ย
Gran jugada y mejor definición.
อยากบิดคมๆให้คุณผู้ชมได้ดูสักหนึ่งเม็ดว่ะสำหรับวีเอรี่เรา
Se reanuda el juego. La diferencia solo es de un gol.
ฮะฮะ
El objetivo era marcar.
Le pega desde ahí.
Sensacional el uno. Tremendo arquero tiene este equipo.
บอกตรงว่า ถ้าตะกี้ฝ่ายตรงข้าม ยิงเข้าเนี่ย
Impresionante lo del arquero, enorme reflejo para reaccionar
เกมมันจะสนุกสุดมันยิ่งกว่าเก่า
ante ese remate que iba muy bien colocado.
แน่ แต่ตอนนี้ประธานเป้เริ่มหอบแดกนะฮะส่วนคริสเตียนวิเอรี่ก็หอบแดกนะคุณผู้ชมมันยืนเต็มเกมไม่ได้อย่างแน่นอนฮะแต่รู้ไหมว่าทำไมมันถึงมีแรงเพราะว่าผมตั้งไม่ให้มันลงครับผมดู <laughs> นี่ขนาดตั้งแบบไม่ให้ช่วยเกมรับมันยังแบบ stamina มันน้อยนะครับนี่คือข้อเสียนะครับได้โปรดเวลาแบบใครเอาวิเอรี่เป็นชุดหลักเนี่ยตั้งให้เขาแบบไม่ต้องลงมาด้วยนะครับผมเอา ว่าเมืองทองมันจะ
Es el primer tiro de esquina del encuentro.
late game หรือเปล่าครับเนี่ยคุณผู้ชมบอกตรงว่ายิ่งเวลาเยอะเนี่ยมันเริ่มทักทายเรามาเรื่อยๆแล้วว่ะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ประมาทก็แล้วกันนะ
Despeja el peligro, al menos por ahora.
เพจเลยเพจเลย สไลด์ นี่ขนาดไม่ประมาทก็ยังสไลด์อ้าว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 ขอบคุณมากพวก
Pasa al hueco.
สวน
Y ahora, Diego, ¿qué hacemos?
ชิป
Me parece que ese gol no estaba en sus planes.
เออเกียร์โอเค
No, Rodo, para nada.
คริสเตียนวิล ลี่หกสู้
Descontaron en el momento menos esperado.
หกสู้อีก ที
Pero tienen que seguir jugando como lo venían haciendo.
แต่ไม่มี ใครอยู่ตรงนั้นเป๊ะ
Meterse atrás podría ser un riesgo fatal.
สวย มาคุณผู้ชมดอกนี้แหละ คริสเตียนวิลลี่วิ่งแล้วนำทางไปแล้วช็อตนี้แต่ประตูแม่งอ่าน
Johan Cruyff. A ver si llega.
เกมเฉย
Gran pase por arriba.
โอ้โห
Corta el avance en su campo y recupera muy bien el balón.
สู้ได้ไหม ขออีกสักเม็ดพวกตอนนี้มันยังไม่ขาด
El pase no prospera.
โอเค
Están imprecisos hoy.
ปาดนิดนึง ตบ
Palmer. Vieri.
ตบ
Palmer.
แทงต่อโอ้ย
Están mostrando mucho coraje en buscar otro gol para ampliar la ventaja.
ขออีกสักเม็ด นะพวก โคเมอร์ เชีย
Pero en estas instancias del encuentro
ว้าฮะ
deberían...
Aprovecha la posibilidad.
นี่ไง
Mbappé, golazo.
เอาแล้วครับผม
Mbappé, señoras, señores,
โอ้โห โดนเมืองทองตีตื้นมา
pie, apláudanlo fuerte porque aquí está el fútbol, aquí está Mbappé.
แล้วว่ะคุณผู้ชม นี่ไงนี่ไง
Premio a no bajar los brazos, a no darse por vencido.
จบละไอสัตว์โดนตีเสมอเฉย
Por eso aquí están consiguiendo el empate.
เอาแล้วแต่ ขออุ้ยกินต้องเปิดไม่ได้ด้วย
Una combinación fantástica.
เอาแล้วคุณผู้ชมเอาแล้วแบ็คเติม หน่อยได้ไหม
Cómo se entienden estos dos jugadores y cuando se encuentran son peligrosísimos.
ตอนนี้ใครยิงก็ขอให้ยิงก่อนแล้วกัน คิเจวิดี้
Las cosas vuelven a estar como al principio.
เอ้ย ผมกดผิดส่งผิด นะคุณผู้ชม
Este gol les dio una inyección de energía.
คือผมจะแทงให้นานนะครับตะกี้กูไปแทงออกข้างได้ไง
¿Será suficiente para llevarse los tres puntos?
กูว่ากูโดนอุ้ยยังรอดอยู่แปดสิบสี่แล้วว่ะคุณผู้ชม
Yo no firmaría el empate todavía.
เจียน ขอมาเติม หน่อย
Puede que tengan una ocasión más.
ปัดคริสเตียนปัดออกข้างไปสวยแต่รามไม่ถึงก่อน
Pedri intercepta justo a tiempo.
กำลังจะโดนสวน
Envío profundo a la carrera.
อย่าบอกว่าเมืองทองมาเลดเกม
La filtra la carrera.
ฮะเป้โอ เค
¿No estaba adelantado?
ล้ำหน้า ครับผม
Sí, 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 sí.
มาว่ะคุณผู้ชมทดสามนาทีสุดท้ายนะต้องรอดูว่าเราจะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยทีมได้หรือเปล่าคนคนนั้นได้ต้องเป็นนายใช่ไหมบัวคริสเตียนวิเอรี่
Ya tiene la pelota otra vez.
ปัด
Cuidado, esta puede ser.
นี่แหละคริสเตียนวิเอรี่เรียบร้อยครับผมสามสอง ราชบุรีบุกขึ้นนำเมืองทองไปได้สำเร็จในนาทีบาปและแน่นอนว่าพระเอกคนนั้นก็ต้องเป็นคริสเตียนวิเอร
Amigas y amigos del fútbol,
ี่ โอ้โห ผมเชื่อมั่นและศรัทธาจัดคุณผู้ชมเป็นไง
se ha finalizar
สุดท้ายแม่งภาพในหัวผมแม่ง
el partido final del juego.
เกิดขึ้นจริงเฉยบอกตรงนี้พากไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับผม
Fue un partido trabado, disputado, repleto de emociones.
โอ้โห
Ningún equipo se conformó con el empate y al final se definió
ในที่สุด ภาพในหัวเราก็ เกิดว่าเหมือนจี เนียสรู้อนาคตเลยนะครับเนี่ยสุดจัดโคตรมัน
por un solo gol.
สาม สองของผู้ชมพลิกใน
Vieri fue el mejor del partido y no creo que alguien lo discuta.
นาทีบาป พอดีว่ะไทยลีกชนกันน่ะและ
Realmente.
El empate estaba prácticamente sentenciado,
แน่นอนว่าจะไม่มีใครเป็น เอ็ม วี พีนอกจากคริสเตียนวิเอรี่อย่างแน่นอนพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยทีมได้สำเร็จครับผมส่วนฝ่ายตรงข้ามก็เป็นประธานเป้ว่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมนี้แม่งโคตรเดือดเลยนะคุณผู้ชมสุดท้ายแม่งมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยทีมผมชนะในการไต่แรงในครั้งนี้อ่ะโคตรมันเกมนี้ผมอาจจะติดเล่นไปเล็กน้อยช่วงแบบกลางๆเกมนะฮะไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันมีฝีมือแบบมาตีเสมอผมได้ผมยังตกใจเลยแต่สุดท้ายจีเนียสก็สามารถเอาชนะไปด้วยคริสเตียนวิเอรี่ว่ะคุณผู้ชมสุดสไตล์การอัพจีเนียสเนี่ยมันของจริงคริสมาอย่างดีแล้วนะครับเนี่ยอย่าลืมเอาไปอัพตังกันด้วยแต่ผมเชื่อว่าคนดูก็น่าจะอัพแบบนี้แล้วล่ะเพราะว่าการอัพแบบนี้มันลงตัวที่สุดสำหรับ
pero el equipo nunca bajó los brazos, nunca dejó de creer. Se lleva un premio.
วิเอรี่ร่างนี้แล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.